บอกแล้วของจริงวันนี้ผมจัด CR-V มาเลยนะเป็นกองทัพ นะครับมีให้เลือกทั้งสีขาวสีดำนะครับมีทั้งขับสองขับสี่ ขับสองขับสี่มีหมดนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาสูงสุดในคลิปนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ detail รายละเอียดนะครับไปชมพร้อมกันในคลิปได้เลยผมบอกเลยว่าทุกคัน สวยเด็ดโปรโมชั่นเพียบครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับผมเนททอโต้นะครับส่งคอนเซ็ปต์เดิม อยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะครับมันแน่นอนอยู่แล้ววันนี้ผมจัด รถครอบครัว SUV เจ็ด ที่นั่ง ย้ำนะว่าเจ็ดที่นั่งทุกคันนะครับรุ่นย่อยจะมีสองรุ่นย่อยให้เลือกนะครับมี สองจุดสี่ อี แอล เอ ดับเบิลยู ดี คือขับสี่นะครับแล้วก็ สองจุดสี่ รุ่น E คือขับสองนะครับแต่ว่าทั้งสี่คันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งทั้งหมดนะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจตัวรถครอบครัวนะเจ็ดที่นั่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสน ปลายๆนะครับราคา max สุดอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ detail รายละเอียดจะเป็นยังไงนะไปชมกันเลยเนาะกับคันแรก คันแรกคันนี้ เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับต้องบอกว่า CR-V โฉมนี้สีดำหายากมาก ยากโคตรๆนะครับและคันนี้คือท็อปสุดเบนซินขับสี่ เจ็ดที่นั่ง นะครับด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นไง Transformer ไหม Full แอล อี ดี Full แอล อี ดี เนียนกริบกริบ คันนี้นะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ไฟหน้า Full แอล อี ดี รถสวยๆนะครับได้เป็นสีดำ นะครับคันนี้สีดำเปิดราคาพิเศษเลยนะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับข้างในสวยมากนะไปดูข้างในสวยมากล้อมงล้อแม็กมันไงสวยกริปนะเป็นแม็กตัวท็อปนะครับยางมิชลิน นะภายในเป็นลายไม้ภายในเป็นลายไม้แบบโหไฮโซหรูหราหมาเห่าสองคน นะครับเจ็ดที่นั่งนะลายไม้หน้าจอ touch screen navi แอร์ออโต้แบบ dual zone นะครับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold และ CR-V เป็นรถรุ่นเดียวนะ ที่ผมให้ดูว่าพิเศษมากเยอะกว่าดูนี่นะ power outlet หนึ่งจุด ข้างใน power outlet มีอีก มี ยู เอส บี อีกสอง มี เอช ดี เอ็ม ไอ อีกหนึ่งนะครับไม่รู้จะชาร์จเยอะไปไหนนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย multifunction นะครับกระจกมองข้างมี lane watch มี cruise control มีให้นะครับ ด้านหน้านะ ที่ชาร์จนะ ว่าเยอะแล้วนะ มาดูด้านหลังอีก นะด้านหลังตัวเบาะนะครับปรับ พับสไลด์ทำได้หมดนะปรับพับสไลด์ทำได้หมดนี่ นี่ตัวเบาะนะกว้างๆเนียนๆ นะครับ นะต้องบอกว่าเรื่องความเย็นภายในห้องโดยสารไม่ต้องห่วงเลยแอร์ด้านหน้าหกจุดใช่ไหมมีแอร์หลังอีกสอง แอร์ตอนกลางอีกสอง ยู เอส บี อีกเนี่ยที่ชาร์จแบตเท่าไหร่แล้วให้นับนี่สอง ข้างหน้าสี่ หก หกแล้วมีแอร์หลัง แอร์บนหลังคาอีก แอร์บนหลังคามีให้เจ็ดที่นั่งคันนี้ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แปดสามเก้า แปดสามเก้า เจ็ดที่นั่งแล้วตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะ ไอ้ฝาท้ายตัวนี้มีกันหนีบนะ เป็นไฟฟ้านะครับ มีกันหนีบ นะครับ ตัวเบาะนะ ปรับพับได้เก็บได้ ถ้าจะขึ้นมาใช้นะครับ มันก็ปรับได้สองระดับนะ ปรับแบบนี้ได้หนึ่งระดับ แล้วก็ปรับ เอ ลงมาอีกนะ แต่หากไม่อยากใช้แล้วนะครับ สามารถดึงเชือกแล้วพับลงไป เก็บได้เลย นี่เก็บได้เลย เพิ่มห้องเก็บสัมภาระไปอีกนะ ถ้ายังไม่พอนะครับ ดึงไอ้นี่ขึ้นมา ดึงไอ้นี่ขึ้นมานะ ใส่เข้าไปอีก นี่ วางของเป็นไง เต็ม เต็ม ผมบอกเลยว่านั่งได้สบาย เป็นรถต้องบอกว่าครบเครื่องเรื่องใช้งานจริงๆนะสำหรับคันนี้สีดำ ก็ราคาพิเศษนะครับ ของคันนี้ก็อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แปดสามเก้า นะ แปดสามเก้า นะครับ แล้วก็คันนี้ Exclusive สุด เพราะว่ารถเพิ่งซื้อเข้ามาแล้วได้สีขาวได้เจ็ดที่นั่ง แต่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อสำหรับใครที่ไม่ต้องการตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ หรืออาจจะกลัวแบบ เอ้ย มันจะกินน้ำมันหรือเปล่าอะไรนะ คันนี้ขับสองครับ จบเลยเจ็ดที่นั่ง สองจุดสี่ รุ่น E ด้านหน้าเหมือนกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เอ้ย ไฟหน้า แอล อี ดี ไม่โปรเจคเตอร์แล้ว แอล อี ดี นะครับ สวยๆ เนียนๆ นี่เป็นไง รถเพิ่งซื้อเข้ามาเลย คันนี้ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล นะครับ มันก็จะมีความต่างภายในนะ สังเกตนะ ผมชี้ให้ดู นี่หนึ่งจุด นะครับ ต่างจากตัว อี แอล เห็นปะ นะ แล้วก็หน้าจอ นะครับ มีกล้องนะ แต่ว่าไม่มี Navigator นะครับ ตัวระบบแอร์ก็ต่างออกไป นะครับ ปุ่มเปิดปิดมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็น สองจุดสี่ อี แอล อ่ะ เปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้นะครับ แต่ปุ่มเนี้ย มันไม่มีนะ เพราะว่ามันถูกตัดระบบออกไปนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตรงนี้เหมือนกัน นะครับ ที่เท้าคงที่เท้าแขนนะ เหมือนกัน ปรับพับกระดกยกเก็บได้หมด นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าพวงมาลัย multi เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไฟหน้าคันนี้จะเป็นเปิดปิด manual ถ้าเป็น อี แอล จะเปิดปิด auto นะครับ นะ ด้านในความต่างคือตรงนี้นะ แล้วกระจกเป็น auto หมดเลยสี่บาน เป็น auto หมดเลยสี่บาน นะครับ ภายในห้องโดยสารตอนสองเนี่ย ต้องบอกว่าเหมือนกัน เหมือนกัน นะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะครับ ตัวแอร์ นะ แล้วก็ตัวแอร์ตรงกลางนะครับ เบาะตรงนี้ก็ที่เท้าคงที่เท้าแขนก็ปรับสไลด์ได้หมดเหมือนกันเนี่ยสไลด์ได้อย่างนี้ นะครับ สไลด์ได้นะครับ สไลด์แบบนี้เพื่อเพิ่ม ห้องตรงนี้ให้มันกว้างขึ้นนะครับ ถ้ามีคนนั่งหลังก็อาจจะขยับมาหน่อย นะครับ หรือว่า เวลาคนจะขึ้นข้างหลังแล้วขึ้นยังไง ขึ้นอย่างนี้ นะ ขึ้นอย่างนี้ นะ สไลด์ไปปุ๊บแล้วเดินขึ้นได้เลย สบายๆนะครับ สบายๆนะ จริงๆ จริงๆมันไอ้นี่ได้ด้วยนะ มันยกยกปุ๊บแล้วก็ดึงข้างหลังนะขึ้น นะดึงข้างหลังขึ้นมันจะมีที่บอกอยู่ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนทำอะไรยังไงเนี่ยมันจะดึงนี่นะ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนี่ เวลาคนข้างหลังจะขึ้นดึงเชือกตรงนี้ ดึงเชือกตรงนี้แล้วเดินขึ้นไปนะครับนั่งเบาะหลังโหเบาะข้างหลังอันนี้ยังไม่ได้แกะเลย เบาะใหม่มากนะก็เดินขึ้นไปนั่งเดินจากทางนี้ขึ้นไปนั่ง นะครับเวลาจะเก็บก็เอาลง นะเอาลงปุ๊บแล้วดึงเชือกด้านหน้านะครับ นะแล้วก็ปรับระดับอีก ปึ๊บพอเป็นอย่างนี้นะครับก็สไลด์กลับ ปั๊บอย่างนี้ สะดวกสบาย สะดวกสบาย นะครับ ขับสอง เจ็ดที่นั่งคันนี้นะ Honda CR-V เหมือนกันตัวบงตัวเบาะนะครับพับเก็บได้หมดนะครับ นี่เป็นไงใหม่ๆกิ๊บกิ๊บ นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องโครงสร้างนะครับเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานฝาท้ายไฟฟ้ามีกันหนีบนะนี่ เห็นปะ มันเด้งขึ้นเลยมันเด้งขึ้นทันที นะครับเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัยคันนี้ นะครับ คันถัดมาสีขาวไอ้สองคันนี้ รถซื้อมาสักระยะแล้วนะครับ เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะครับเป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อทะเบียนหนึ่งสองหนึ่งห้า คันนี้นะครับเลขไมล์เจ็ดหมื่นความพิเศษคือเลขไมล์เจ็ดหมื่น ไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับไมล์เจ็ดหมื่นสามพัน สองร้อยเก้าสิบกิโล นะไมล์เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบกิโลใครต้องการคันเดียวจบขับสี่สีขาวนะครับเครื่องเบนซินรุ่น อี แอล Option ผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนี่ดูด้านข้าง ล้อแม็กตัวท็อปนะเป็นไงยางกู๊ดเยียร์กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแล้วก็มี lane watch นะครบจบกุญแจ keyless สองดอกนะข้างในเหมือนคันแรก นะข้างในเหมือนคันแรก นะครับข้างในเป็นแบบนี้ เหมือนคันแรกเบาะหนังพวงมาลัย multifunction นะครับเหมือนกันเปี๊ยบเหมือนกันเป๊ะ นะครับแต่คันนี้ไมล์น้อยครับ คันนี้ไมล์น้อยครับ นะคันนี้ไมล์น้อยแล้วตัวรถก็สีสวยโคตรๆเลย นะครับ เบาะหลัง เหมือนกันแต่คันนี้เราเก็บให้เรียบร้อยเห็นไหมไอ้นี่มันวางได้สองระดับมันจะอยู่ข้างล่างก็ได้ นะครับ นะหรือว่า เนี่ยที่มันต้องเอาออกเพราะว่าอะไรนี่ มันต้องเปิดเอายางอะไหล่อยู่ด้านล่าง นะมันก็มีบล็อกเก็บอุปกรณ์อย่างดี นะครับมีที่ซับเสียงมาให้ด้วยบุมาให้เรียบร้อย ตรงนี้นะครับมันเก็บได้สองแบบนะครับจะเก็บลงแบบเมื่อกี้หรือว่าจะเสียบเข้าไปก็ได้นะ หรือว่าจะเสียบเข้าไปก็ได้ นะครับแต่เก็บแบบนี้เรียบร้อยกว่า นะคันนี้ราคา แปดห้าเก้า แปดห้าเก้า ไมล์เจ็ดหมื่นสาม ไมล์เจ็ดหมื่นสามพันนะครับและคันสุดท้ายขายพร้อมทะเบียน นะทะเบียนนี้ให้เลยนะหนึ่งหกหนึ่งทะเบียนนี้ให้เลยนะครับ คันนี้ราคาพิเศษเพราะว่าคันนี้เป็นปีสองพันสิบแปด ผมลืมแจ้งเลย คันดำปีสิบเก้าจดยี่สิบ คันที่สอง ปีสองพันสิบแปด นะคันนี้ ปีสองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะครับคันนี้ปีสองพันสิบแปดแต่ว่าได้รุ่นท็อป สองจุดสี่ อี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น ไม่ใช่สิ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโล หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลนะครับรถปีสิบแปดแล้วรู้ละราคาเท่าไหร่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอ้ย เจ็ดแสน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาเพียงเจ็ดเก้าเก้าเท่านั้นเจ็ดเก้าเก้าย้ำเลยนะถูกมากถูกกว่าคันนั้น หกหมื่น อ่ะเจ็ดเก้าเก้ารถต่างกันปีเดียวนะดูเลยเนียนกริปนะครับที่ราคาถูกกว่าเพราะว่าปีรถคนละปี รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักรถการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน และที่สำคัญคือซื้อกับเราได้ประกันเครื่องยนต์และเกียร์ไปด้วยนะหนึ่งปี นะครับภายในสวยๆหรูหราเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเนียนๆกริบๆนะใครต้องการเจ็ดที่นั่งเป็นไงดูพวงมาลัยภายในโอ้หอมกรุ่นใหม่กริบ นะครับและตัวเบาะสามารถพับลงเพื่อเพิ่มห้องเก็บสัมภาระแบบนี้ได้ นะครับอันนี้เราพับเป็นระนาบเดียวกันหมดเลยนะตัวนู้นตัวนี้ นะยาวมาถึงนี่เลย เนี่ยเอาที่นอนลมเข้าไปเลย เอาที่นอนลมเข้าไปข้างใน นะนอนได้กลิ้งได้สบายๆดูที่วางแก้วน้ำแล้วก็เป็นที่ล็อก กันแบบแก้วแบบเขย่าเขย่านะพับเก็บได้ดูดิเขาใส่ใจเรื่อง detail นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะ Honda CR-V นะครับ วันนี้นะทั้งสี่คันนะครับที่บอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสน แปดหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม แค่นี้ดิ หกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้าได้เจ็ดที่นั่งขับสอง ส่วนคันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ สองจุดสี่ อี แอล ขับสี่ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ แปดสามเก้า คันนั้น แปดห้าเก้านะครับไมล์ เจ็ดหมื่น คันสุดท้าย นะครับปีสิบแปดไมล์แสนพันนะครับราคาเจ็ดเก้าเก้านะครับใครสนใจทั้งสี่คันนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอยากดูรถทดลองขับก็รีบโทรเข้ามานะครับผมบอกเลยว่า รถครอบครัว เอส ยู วี ยุคนี้ยืนหนึ่งครับ